การอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา โลกของวิญญาณ ให้มาอนุโมทนาขณะที่สวดมนต์ ต้องบอกทุกวันไหม หลวงตาอธิบายว่าต้องบอกทุกวัน เพราะวิญญาณบางดวงเขาเพิ่งเห็น แต่เทวดาหรือพรหมเขาสวดอยู่แล้ว คนที่ตายใหม่ๆ คนตายมีหลายอย่าง อาทิ ตายก่อนอายุขัย คือกรรมตัดรอน ก็จะเป็นสัมภเวสี พวกนี้เขาจะมาสวดกับเรา ถ้าเขาเห็นนะ ก็ต้องดึงเขามา บางคนตายไป ไปเป็นเทวดา เป็นพรหม หากเขาน้อมมาสวดกับเรา เขาก็ได้บุญอยู่ บางคนตายก็เข้าท้องเลย เกิดในท้อง เกิดในไข่ บางคนก็ตายไปลงข้างล่าง อยู่แบบนี้ เวียนไปเวียนมาแบบนี้ ส่วนที่เราปรับภูมิจริงๆ เป็นภูมิของพวกสัมภเวสี เปรตเสียส่วนใหญ่ แต่ภูมิเบื้องบนอย่างจาตุม ยามา ดาวดึงส์ พวกนี้เขาสวดกับเราประจำอยู่แล้ว ส่วนที่เราไปโน่นไปนี่ ที่เราปรับภูมินั้น ปรับพวกนี้โดยตรง พวกเขาเหล่านี้ พวกตายกรรมตัดรอน พวกเปรต อสุรกาย และชั้นจาตุม บริเวณแถวนี้ ชั้นจาตุมเขาไปไกลไม่ได้หรอก ยกเว้นหัวหน้าเขา หากเขาไปไกลสุดก็ได้แค่ประมาณ 3-4 กิโลเมตร นี่คือขอบเขตเขา เขาไปข้างบนไม่ได้ ไปข้างล่างก็ไม่ได้ ละเอียดอยู่แค่นั้น แต่ไปมนุษย์ได้ เวลาที่มนุษย์ทำบุญ พวกนี้เขาจะมา ถ้าเราสวดมนต์ เขาก็จะมา ถ้าเราไปวัด หรือไปทาน เขาก็จะไปเวลาทานเสร็จ เขาก็จะโมทนาบุญกับเรา หากสูงกว่าชั้นจาตุมขึ้นไป เขาจะมาตลอด ถ้าเขาไม่เพลินในบุญ เขาก็จะมาอยู่ บางองค์ก็ไม่มา เพราะยังเพลินอยู่ บางองค์ก็มา จากพระเดชพระคุณหลวงตาม้า